พระไตรปิฎกเล่มที่3หน้าที่1067ข้อที่149หัวข้อว่าด้วยปัตตวะอีหาหัวอีหาเรื่องพระอุปนันทะกาขยาวุข้อที่129ด้วยคำไว้นั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของอนาถบิณฑิกคหบดีเขตพระนครสาวัตถีครั้งนั้นท่านพระอุปนันทะกาขยาบุตรได้อาชวนภิกษุจากที่วิหารีของภิกษุผู้เป็นพี่น้องนั้นว่าอาหุโนยงว่าเราจะพักอันนี้เราจะพักอันนี้ไว้เที่ยวจากชนบทภิกษุรูปนั้นตอบว่าผมไม่ไปขอรับเพราะมีจีวรเราท่านพระอุปนันทะกาขยาบุตรกล่าวคะยั้นคะยอว่าไปเถิดอาวุโสผมอยากให้จีวรแก่ท่านแล้วได้ให้จีวรแก่ภิกษุรูปนั้นภิกษุรูปนั้นได้กล่าวหาว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าอยากเสด็จเที่ยวจาริกไปตามชนบทจึงคิดว่าบัดนี้เรายังไม่ไปเที่ยวตามชนบทกับท่านพระอุปนันทะกาขยาบุตรอยากกราบเสด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเที่ยวจาริกไปกราบเสด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเที่ยวจาริกไปตามชนบทขัดถึงกำหนดท่านพระอุปนันทะกาขยาบุตรได้กล่าวความนี้กับภิกษุรูปนั้นว่าไปเถิดอาหุโนเราจะพากันไปเที่ยวตามชนบทในบัดนี้ภิกษุรูปนั้นตอบว่าผมไม่ไปกับท่านละผมอยากกราบเสด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเที่ยวจาริกไปตามชนบทท่านพระอุปนันทะกาขยาบุตรกล่าวว่าผมได้ให้จีวรแก่ท่านไปด้วยไว้ใจว่าอยากไปเที่ยวตามชนบทเมื่อนั้นอย่างนี้แล้วโอ้น้อยใหญ่ได้เห็นจีวรที่ให้นางขึ้นมาภิกษุรูปนั้นยังได้แยกอย่างนั้นแก่ภิกษุทั้งหลายบรรดาภิกษุผู้มักน้อยกันโนมีความละอายมีความรังเกียจผู้ให้ต่อสิกขาตามข้อพางันเพียงโทษอีเอียนโอทายาว่าจากใดกับพระอุปนันทะกาขยาบุตรให้จีวรแก่ภิกษุไปเองแล้วยังได้โอ้น้อยใหญ่ยิงเอาขึ้นไปยิงเอาขึ้นมาเล่าแล้วกราบทูลอย่างนั้นแก่พระผู้มีพระภาคเจ้าหัวข้อประชุมสงฆ์ทรงสอบถามลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์ในเพราะเหตุเพียงข้อมูลนั้นในเพราะเหตุและเงื่อนนั้นแล้วทรงสอบถามท่านพระอุปนันทะกาขยาบุตรว่าดูก่อนอุปนันทะหาว่าเธอให้จีวรแก่ภิกษุเองแล้วโอ้น้อยใหญ่หิงเอาขึ้นมายิงหรือท่านพระอุปนันทะกาขยาบุตรทูลรับว่ายิงพระผู้ใหญ่เจ้าข้าหัวข้อลงอีเวียนพระผู้มีพระภาคเจ้าลงอีเวียนว่าดูก่อนโมฆะบุรุษการอาชาของเธอนั้นไม่ว่าไม่สมไม่ควรไม่ใช่ยินของธรรมดาใช้ไม่ได้ไม่ควรทำอย่างไรเธอให้จีวรแก่ภิกษุเองแล้วยังได้โง่น้อยใหญ่หิงเอาขึ้นมาเล่าการอาชาของเธอนั้นไม่เปลี่ยนไปเมื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้วโดยที่แท้การกระทำของเธอนั้นเป็นไปเพื่อความไม่เลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใสและเพื่อความเป็นอย่างอื่นของชนบางพวกที่เลื่อมใสแล้วหัวข้อลงมาจากอิคาโวพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอีเอียนทำพระอุปนันทะจากขายาวุธโดยอเนกปริยายอย่างนี้แล้วการโทษแห่งความเป็นคนเลี้ยงยากความเป็นคนบำรุงยากความเป็นคนมากมากความเป็นคนไม่สันโดษความโหหีความเกียจคร้านการคนแห่งความเป็นคนเลี้ยงง่ายความเป็นคนบำรุงง่ายความมักน้อยความสันโดษความขัดเกลาความกำหยาดอาการที่น่าเลื่อมใสการไม่สะสมการปรารภความเพียรโดยอเนกปริยายจงกระทำคำมีคาถาที่สมควรแก่เรื่องนั้นที่เหมาะสมแก่เรื่องนั้นแก่ภิกษุทั้งหลายแล้วรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายว่าเหตุนั้นแลเราจักบัญญัติสิกขาบทแก่ภิกษุทั้งหลายอาศัยอำนาจบัญญัติบางอันคือเพื่อความสามัคคีแห่งสงฆ์หนึ่งเพื่อความสำราญแห่งสงฆ์หนึ่งเพื่อข่มบุคคลผู้เอ่ยยากหนึ่งเพื่ออยู่สำราญแห่งภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รักหนึ่งเพื่อป้องกันอาสวะอันจะบังเกิดในปัจจุบันหนึ่งเพื่อกำจัดอาสวะอันจะบังเกิดในอนาคตหนึ่งเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใสหนึ่งเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้วหนึ่งเพื่อความรางวัลแห่งพระธรรมหนึ่งเพื่อศึกษาพระวินัยหนึ่งดูก่อนภิกษุทั้งหลายพอแลพวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ว่าอย่างนี้หัวข้อพระบัญญัติข้อที่21.5อาจยังภิกษุใดให้จีวรแก่ภิกษุเองแล้วโอ้หน่อยใหญ่หิงเอาวางอยีให้หิงเอาวางอยีอย่างนี้สักทีว่าอีอีเรื่องพระอุปนันทะจากขายาวุธโยมข้อที่150บทว่าอาหนึ่งใดว่าว่าผู้ใดหรือผู้เฮียนใดมีรายงานอย่างไรมีชาติอย่างไรมีชื่ออย่างไรมีคนอย่างไรมีความอาชีพอย่างไรมีคำเครื่องอยู่อย่างไรมีอารมณ์อย่างไรเป็นเถระอวดอำเป็นยาวะอวดอำเป็นวาทีวะอวดอำนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าอาหนึ่งใดบทว่าภิกษุว่าว่าที่ชื่อว่าภิกษุว่าอันว่าเป็นผู้หอชื่อว่าภิกษุว่าอันว่าว่าเพิดมีขายาริยวัตรชื่อว่าภิกษุว่าอันว่าทรงผืนผ้าที่ถูกทำลายแล้วชื่อว่าภิกษุด้วยคำวัญญาชื่อว่าภิกษุด้วยปัญญาชื่อว่าภิกษุว่าอันว่าเป็นเอหิภิกษุชื่อว่าภิกษุว่าอันว่าเป็นผู้อุปสมบทแล้วด้วยไตรสรณคมชื่อว่าภิกษุว่าอันว่าเป็นผู้เจริญชื่อว่าภิกษุว่าอันว่ามีสารธรรมชื่อว่าภิกษุว่าอันว่าเป็นพระเสขาชื่อว่าภิกษุว่าอันว่าเป็นพระอาเสขาชื่อว่าภิกษุว่าอันว่าเป็นผู้อาสงความเพียรอันอุปสมบทให้ ด้วยอย่างนี้อยากอยู่ทางอำอันไม่ลำเลิกวันแย่หางาวันงาพิงูเหล่านั้นมีงูที่สงความเพียงอันวงวันสงวันให้ด้วยอย่างนี้อยากอยู่ทางอำอันไม่ลำเลิกวันแย่หางามีชื่อว่ามีงูมีสงวันสงในอาคานี้วันว่าแย่มีงู แย่มีงูลูกอื่นวันว่าเองให้เองมีชื่อว่าอีวอนในแย่ว่าอีวอนโหยาหินอย่างนี้ใหญ่อย่างนี้หนึ่งเรื่องข้าวองค์อำโนอย่างผ้าต้องมีงานเป็นอย่างงำบทว่าโง่น้อยใหญ่ไม่ชอบใหญ่มีใหญ่หึงเหี่ยวมีใหญ่กระด้างบทว่าหิงเอามายืนแย่งเอามาเองอีวอนนั้นอย่างนี้อย่างนี้บทว่าให้หิงเอามา ได้ให้คนอื่นลองอาวัตโงมีอยู่แล้วทำกำครั้งเดียวกำครั้งข่าวเดียวหิงเอามาแพ้หลายข่าวอดอย่างนี้อย่างนี้เรื่องของอยากลองเหียคาร่าแย่หงหางาเรือหูคนลูกว่ามีอยู่ทั้งหลายว่าแต่มีอยู่เมืองเหียคาร่าอีวอนกันอยากหนีหัวห่อมีเหียคาร่าเหียคาร่าแย่งงมีสูงลงกันเมืองเข้าไปหาหงหงผ้าอุจจาระหงอย่าเวียงว่าอาเท้ามีสูงอุแย่บัญชาว่ากังอายงเท้าว่างอมือว่าอย่างนี้ว่าให้เจ้าห้าเยี่ยว่าผืนนี้ของข้าพเจ้าให้แก่พี่ตัวเองแล้วหิ้งเอามาเพียงของอยากยาคาราข้าพเจ้ากาลาอีวรเมืองนี้แย่สงหันคาราแล้วเมืองแก่อาวาสมีอยู่โหชาราชอุสามารถเมืองลาวอาวาสเมืองเฮือนอีวรอีเหียคาราให้ด้วยอยากอีกอย่างอำว่าวายาว่าอย่างนี้หันเจ้าห้าขอสงยงฟังข้าพเจ้าอีวรผืนนี้ของพี่อยู่มีเฮือนี้เพียงของอยากยาคาราเฮือคาราแล้วแย่สงข้าความพังของสงถึงที่แล้วสงเมืองให้อีวรสงเมืองให้อีวรเมืองนี้แย่พี่สูมีเฮือนี้หัวข้อแย่คาราแย่ฮางามีสูลงนั้นเมืองเข้าไปหามีสูหลายลูหงผ้าอุจจาระสงอย่าเวียงว่าอาเท้าหิงโนผู้แย่ฟันเท้าว่ายังอายงเท้าว่างงมือเอาอย่างนี้ว่าท่านเจ้าห้าอีวรผืนนี้ของข้าพเจ้าให้แก่พี่สูเองแล้วหิงออกมาเพียงของอยากยาคาราข้าพเจ้ากาลาอีวรผืนนี้แก่ท่านทั้งหลายท่านคาราแล้วเมืองแสดงอาวาสมีเหนือผู้ฉลาดผู้สามารถเมืองรับอาวาสเมืองเฮือนอีวรมีเหียชลาให้ด้วยอยากอีอย่างอำว่าวายาว่าอย่างนี้ท่านเจ้าห้าขอโยฟังข้าพเจ้าอีวรผืนนี้ของพี่สูมีเฮือนี้เป็นของอยากยาชลาเฮือชลาแล้วแก่ท่านทั้งหลายถ้าความพอพังของท่านทั้งหลายเฮือที่แล้วท่านทั้งหลายเมืองให้อีวรเมืองนี้แก่พี่สูมีเฮือนี้หัวข้อแก่ชลาแก่บุคคลมีสูรูปนั้นเมืองเข้าไปหามีสูรูปหนึ่งห่มผ้าอุจจาระสงอย่าเวียงว่ายังอายงเท้าว่างงมือเอาอย่างนี้ว่า ท่านจีวรผืนนี้ของข้าพเจ้าให้แก่ภิกษุเองแล้วจึงกล่าวว่าเป็นของยำยาชราข้าพเจ้าสละจีวรผืนนี้แก่ท่านครั้นสละแล้วพึงแสดงอาบัติภิกษุผู้รับเสียสละนั้นพึงรับอาบัติพึงคืนจีวรที่เสียสละให้ด้วยคำว่าข้าพเจ้าให้จีวรผืนนี้แก่ท่านอย่างนี้หัวข้อบทพระชนีอิอาทิสหียะปายินีที่151อุปสัมวันภิกษุสำคัญว่าอุปสัมวันให้จีวรเองแล้วโอ้หน่อยใหญ่หิงอาวางอนีให้หิงอาวางอนีเวียนยิสหีต้องอาบัติวายินีอุปสัมวันภิกษุสงสัยให้จีวรเองแล้วโอ้หน่อยใหญ่หิงอาวางอนีให้หิงอาวางอนีเวียนยิสหีต้องอาบัติวายินีเอาอุปสัมวันภิกษุสำคัญว่าอุปสัมวันให้จีวรเองแล้วโอ้หน่อยใหญ่หิงอาวางอนีให้หิงอาวางอนีเวียนยิสหีต้องอาบัติวายินีหัวข้อโอโอภิกษุให้บริขารอย่างอื่นแล้วโอ้หน่อยใหญ่หิงอาวางอนีให้หิงอาวางอนีต้องอาบัติโอโอภิกษุให้จีวรวนีบริขารอย่างอื่นวนีแย่อนุปสัมวันแล้วโอ้หน่อยใหญ่หิงอาวางอนีให้หิงอาวางอนีต้องอาบัติโออนุปสัมวันภิกษุสำคัญว่าอนุปสัมวันต้องอาบัติโออนุปสัมวันภิกษุสงสัยต้องอาบัติโออนุปสัมวันภิกษุสำคัญว่าอนุปสัมวันต้องอาบัติโอหัวข้ออาราวะอีวานข้อที่152ภิกษุผู้ได้รับไว้นั้นให้คืนเองว่าดีภิกษุเจ้าของเดิมหรือมีสาขาแก่ผู้ได้รับไว้นั้นว่าดีหนึ่งภิกษุมีหมดยาดีหนึ่งภิกษุอาทิอาภิอาหนึ่งไม่ยองอาบัติแลวัดอาวามีขาหัวที่ห้าโยวัดอาวาที่สามมีขาหัวที่ห้าพันลากาจีวรอาทิคากามีขาโวจีวรอาทิคากามีขาโวบทว่าเยกากาบาเยกาเบียนต้นข้าพเจ้าอยากเอาดอกไว้แก่จีวรอาทิคากามีขาหัวกันมีวินิจฉัยอย่างดอกไว้นี้หลายบทว่าอยากมีอาหังกับบทเวียนอยากมีเออาหังแปลว่าเราได้ให้จีวรเวียนไงเอียท่านได้ยินว่าพระอุปายันถากันคิดว่าภิกษุนี้อยากนำว่าจีวรรองเท้าและผ้าอุดรเบียดต้นของเราไปสู่ที่ยานี้ของเรายังไงให้แล้วพอเห็นกันแลเหินยังไงเราอย่างนั้นบอกว่าด้วยอาหิงเหินของภิกษุผู้ให้จีวรบทว่าอาหิงทีแปลว่าได้เหินเอาแล้วด้วยพลังอันแต่พอเหินเอาด้วยกับคำว่าของตนยังไม่เป็นวาราหิ แก่เธอว่าเธอทำให้เราว่าแล้วคือเอาจีวรพระผู้มีพระภาคเจ้ายังทรงบัญญัติไว้บอกว่ากายังอาทินานีอีกาทิยังปาอินียังมีความว่ากับดาภิกษุผู้ที่เราจีวรเหมือนเดียวและบางผืนหนึ่งเรื่องเป็นอันเดียวกันเป็นอาบัติตัวเดียวเมื่อภิกษุที่เราจีวรบางผืนหนึ่งไม่เรื่องเป็นอันเดียวกันและยังอยู่แยกกันและเมื่อใช้ให้ผู้อื่นกลับมาให้เหมือนกันอย่างนี้ว่าเธอยงนำทางหาอีว่า ยงนำผ้าอุตราสงมาเป็นอาบัติวางตัวกับอย่างเมืองวาโทเมื่อแหวเมื่ออาว่าเธอยงนำจีวรทั้งหมดที่เราให้แล้วเพิ่มมาก็เป็นอาบัติอย่างรวมมากเพราะคำพูดคำเดียวนั้นแหละเพราะว่าอันยังอากาเมียอีอาวาอีทุกอากาชามีความว่าจากว่าเธอยงเธอเอาจีวรเพียงทุกตัวเดียวมีอยู่ผู้รับสั่งหรือจีวรหลายตัวว่าเปลี่ยนมาอีอีตัวเดียวเมื่อพี่ถูกอาว่าเธอยงเอาทางหานีมายงเอาอุตราสงมาเพียงทุกโอทุกทุกคำพูดเมื่ออาว่าเธอยงเอาจีวรที่เราให้ทั้งหมดเพิ่มมาเป็นอาบัติอย่างรวมมากเพราะคำพูดคำเดียวบอกหมดว่าอันยังปานิหารังมีความว่าบริหารอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นจีวรอย่างเล็กที่ควรอย่ามีลาภได้หน่วยแม่ที่สู้แม่แย่เข็มแม่แย่ยำรวมแม่แย่ยำพวกเข็มที่ห่อเย็บไว้ว่าเวียนทุกโอหลายตัวอย่างนำรวมไว้ทูแม่เข็มที่ห่อไว้รวมรวมวงเล็บว่าเวียนทุกโอวางตัวกับอย่างรวมไว้ทูอย่างนั้นเหมือนกันในมหาบัญญาลีทางกล่าวว่าว่าไงเข็มทางหลายที่เขามัดไว้ยันเวียนทุกโอตัวเดียวเท่านั้นแม้ในเข็มที่เขาได้ไว้ในออกเข็มว่ามีไงยะอย่างนี้เหมือนกันเรื่องแม้ในเพียงชาติมีเครื่องเผ็ดร้อนตามแค่นี้ที่เขาใส่ไว้ในถุงยำวัดไว้ย่อนและวัดไว้เงินว่ามีไงยะอย่างนี้เหมือนกันหัวหออธิบายการเงินให้อย่าเจ้าของเดิมแห่พิษอยู่ผู้รับไว้อีวานี้หลงวันอย่าท่านเท่านั้นอย่างนี้ว่านี้อีกอย่างหนึ่งว่าพี่หนุ่มอย่างถูกพระเถระนั้นเอาเพื่อทำมีอาทิอย่างนี้ว่าคนเราได้ให้จีวรแก่เธอเลยหวังว่าอยากทำวัดและปฏิบัติอยากถืออุปัชฌาย์อยากเรียนเครื่องทำในสำนักของเราว่าบัดนี้เธอนั้นไม่กระทำวัดไม่ถืออุปัชฌาย์ไม่เรียนธรรมอย่างนี้ยังให้เห็นว่าอันขอรับอยู่เหมือนคำพูดเหมือนยองอาจีวรนี้จีวรของท่านมีคือผู้รับไปนั้นให้เหินเมียด้วยอะไรอย่างนี้ก็ดีหรือก็หรือว่าพระเถระเราถึงมีสุนุ่มผู้นี้ยังผู้นี้ไว้ชูคิดว่าพวกท่านอยู่ให้เอิงอาบเอิงไม่อาบพระเถระสั่งว่าพวกท่านยงยื่นจีวรกันไว้ถ้าอย่างนี้เอิงอาบเองอานี้ถ้าเอิงอาว่าพวกท่านอยู่เหมือนอย่าพูดเมื่อยองอามาและจีวรพวกท่านยงรับเอาวันพวกรักพวกท่านยงรับเอาวันไป เธอแล้วให้คืนแม้อย่างนี้ว่าคือว่ามีเหนือผู้รับไปนั้นให้คืนเยียงว่านี้อาหนึ่งพระเถระเห็นเธอถึงแล้วกล่าวว่าเราได้ให้วาดและจีวรแก่เธอเลยหวังว่ายังอาทำวัดบัดนี้เธอนั้นก็ถึงไปแล้วฝ่ายภิกษุหนุ่มยิ่งถึงไปพูดว่าขอท่านโปรดรับเอาวาตและจีวรของท่านไปเธอแล้วให้คืนแม้อย่างนี้ก็คือว่ามีเหนือผู้รับไว้งั้นนั้นแลให้คืนเยียงว่านี้อย่าให้เรื่องเราอย่างนี้ว่าเราให้แก่เธอผู้ถืออุปัชฌาย์ในสำนักของเราเท่านั้นเราไม่ให้แก่ผู้ถืออุปัชฌาย์แก่ที่อื่นเราให้เฉพาะแก่ผู้กระทำวัตรไม่ให้แก่ผู้ไม่กระทำวัตรเราให้แก่ผู้เรียนธรรมเท่านั้นไม่ให้แก่ผู้ไม่เรียนเราให้แก่ผู้ไม่เงือกเท่านั้นไม่ให้แก่ผู้เงือกอย่างนี้ไม่ควรเรียนทุกโอแก่ผู้ให้อย่าใช้ให้อย่าใช้ให้คำคืนมาอย่าใช้ให้คำคืนมาวันอยู่พี่คือผู้ทิ้งเอาจีวรที่อดสละให้แล้วคืนมาพระวินัยธรเมืองบากราคายิงของทำที่เหนือแก่สิกขาบทนี้เรื่องจากนั้นแลสิกขาบทนี้มีทางสมุฏฐานย่อมเมื่อทางกายกับจิตหนึ่งทางวาจากับจิตหนึ่งทางกายวาจากับจิตหนึ่งเพียงกิริยาสัญญาวิโมสัญญิอย่างอาลงอาวาชาอายางำวายีงำเอาส่วนละเอียดเพียงทุกขเวทนาอย่างนี้แลจีวรอาทินทนาสิกขาบท